ผู้ช่วยตัวใหม่มาอีกแล้ว เห็นเขารีวิวว่าดีก็เลยสั่งมาลองซะหน่อย ตัวนี้เป็นเครื่องทำลายเอกสารของเรโนดี ในกล่องหนึ่งเขาจะประกอบมาด้วยตัวหัวเครื่อง แล้วก็จะมีกล่องที่ใช้สำหรับใส่เอกสาร ใส่กระดาษที่เราจะทำลาย ตัวหัวเครื่องเขาจะใช้แบบเสียบปลั๊ก เวลาเราเสียบเวลาใช้ก็ใช้ง่ายๆเลย เสียบปลั๊กใช้ได้เลย เราจะมาลองให้ดู มันวางประกบกันแค่นี้เอง เขาจะมีตัวล็อกของเขาแค่วางประกบกัน แล้วก็เสียบปลั๊ก แล้วก็กดปุ่ม on เอากระดาษใส่ย่อยได้ง่ายๆเลย ตัวนี้นะคะ สามารถย่อยได้ถึง ครั้งละ 5 แผ่นกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาลองให้ดูเป็นยังไง เสียงตืดตืดตืดดีมาก นี่ อันนี้ 2 แผ่น อันนี้ 3 แผ่น เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป อันนี้ครั้งนี้ลองให้ดู 3 แผ่นซะก่อน เดี๋ยวครั้งหน้าจะมารีวิวทีละ 5 แผ่น เวลามันเต็มนะคะ เราก็เปิดเอาไปทิ้งได้เลย ตัวนี้จุถึง 13 ลิตร ความจุใหญ่มาก ใช้ได้นานกว่าจะเต็ม คุ้มค่า